อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะ วันนี้นะคะ 9 โมงเช้าลิซ่าขึ้นแสดงคอนเสิร์ต World Tour ที่ LA แล้วนะคะลิลลี่เตรียมตัว Stand by หวีดได้เลยนะคะ วันแรกของลิซ่าเนี่ยแขกลิซ่าเนี่ยจะเป็นใครกันบ้าง จะเชิญเพื่อนคนไหนคนดังคนไหน จะมาดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงกันบ้าง ต้องติดตามความเคลื่อนไหวที่ช่องเราได้เลยนะคะ จะมาอัปเดตไวๆเลยนะ และลิซ่าจะมาในลุคไหนเพลงโซโล่หรือว่าใช้ 3 เพลงก็คือ Rockstar Fuck Up the World แล้วก็ Thunder นะคะ จะใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ เชื่อว่ามันหยดลิซ่าจะใส่สุดคุ้มค่าตั๋วอย่างแน่นอนเลยค่ะ และข่าวต่อมานะคะ ล่าสุดบริษัทหุ่นขี้ผึ้งแกรนโอเลียนนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์เกือบ 20 ปีในการสร้างหุ่นขี้ผึ้งค่ะ ขนาดเท่าคนจริงคุณภาพสูง ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องความสมจริงและความเชี่ยวชาญในการสร้างหุ่นขี้ผึ้งตามสั่งค่ะ และพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ ได้ออกแบบและผลิตรูปปั้นของลิซ่าจัดแสดงที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วในคอมเมนต์นะคะ มีแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนลิซ่าเลยนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นนะคะ มองให้เป็นศิลปะค่ะ อย่าซีเรียสนะคะลิลลี่คิดซะว่าเขาปั้นเฉพาะคนดังเท่านั้นค่ะ แล้วลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนดังท่ามกลางตัวพ่อตัวแม่ระดับโลกนะคะ เขาปั้นแต่ละคนเนี่ยตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างแองเจลิน่าโจลี่ค่ะ โรนัลโดนะคะ แอนแฮทเวย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ดังจริงเขาไม่ปั้นอย่างแน่นอนค่ะคุณพี่ ต่อมานะคะ ยอด stream ในไทยเพลงจำได้ออกมาแล้วนะคะ เดบิวต์อันดับที่ 3 ในไทย ด้วยยอด stream 260,000นะ ถือว่าเยอะเลยนะคะ เยอะกว่าเพลงลิซ่าอีกนะ แล้วมาบอกว่าคนไทยพยายามเทวงเนี่ยเสลอเกินนะคะ ไหนดูยอดคนเกาหลีที่รักแบ็คพิงค์สุดหัวใจหน่อยซิ สภาพ 80,000 จะบ้าตาย ดังนั้นเนี่ยคนที่คิดว่าเกาหลีเนี่ย stream เก่ง stream ปังเนี่ยคิดใหม่คิดอีกทีนึงนะคะ คนไทยนี่แหละตัวแบกยอด stream เลย ดูถูกยอด stream ในไทย แต่ก็อยากให้คนไทย stream ประหลาดคนนะคะ ต่อมากันที่ตารางงานใหม่ของลิซ่านะคะ ปกติในงานแฟนมีตกับผู้โชคดี หูฟัง Bose X ลิซ่าเนี่ยจัดพร้อมกับคอนเสิร์ตเลยนะคะ ก็คือวันที่ 12 แล้วก็วันที่ 13 นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเหมือนจะเลื่อนเป็นวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 15 หลังคอนจบค่ะ เท่ากับว่าลิซ่าจะอยู่ LA ต่ออีก 2 วันนะคะ เจอลิซ่ายาวๆไปเลยค่ะ ให้หายคิดถึงกันได้เลยนะ เช้านี้นะคะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจลิซ่าที่คอนเสิร์ต LA กันด้วยนะคะ ถึงจะเป็นหน้าจอก็ตามนะคะ และก็กดติดตามช่องหนุนไว้ได้เลยนะคะ คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวปังๆของลิซ่าแน่นอนค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ